คลิปนี้คือวิธีแก้ไขสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกม N B A ทู เค ยี่สิบห้า แล้วภาพกระตุกเล่นไม่ได้เข้าเกมไม่ได้นะครับ อันดับแรกต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีแก้ไขนี้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้การ์ดจอค่ายเขียวเท่านั้นนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราไปที่ Google นะครับผมแล้วก็ค้นหาคำว่า NVIDIA App พิมพ์แบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราคลิกไปที่อันแรกที่เราค้นหาเจอเลยครับ ก็คือเป็นเว็บไซต์ของทาง NVIDIA นะฮะพอกดเข้าไปแล้วนะครับให้เราทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้ง NVIDIA App ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้เป็นโปรแกรมแบบนี้ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปที่ drivers นะครับแล้วทำการเช็ค for update นะฮะทำการอัปเดตการ์ดจอให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยให้เรา restart คอมหนึ่งครั้งนะครับพอรีคอมเสร็จแล้วนะฮะให้กลับเข้ามาที่โปรแกรม NVIDIA App อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เนี่ยให้เราเลือกไปที่คำว่ากราฟิกครับ เลือกเกมที่เราต้องการจะปรับกราฟิกนะฮะ ในกรณีตัวอย่างนี้ก็จะเป็น N B A ทู เค ยี่สิบห้า นะครับ หากว่าเพื่อนๆไม่เคยใช้โปรแกรมนี้มาก่อนนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่า Optimize นะครับผม ให้เราทำการกดคำว่า Optimize ครับ เพื่อให้ตัวโปรแกรมเนี่ยเขาจัดการเกี่ยวกับกราฟิกให้เราครับ ว่าการ์ดจอหรือว่าสเปคคอมของเราสามารถปรับกราฟิกได้ขนาดไหนนะครับ พอเขาทำการ Optimize เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีคำว่า recommend ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ในส่วนของผมเนี่ยผมใช้ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ โปรแกรมเนี่ย recommend หรือว่าแนะนำมาให้ผมสามารถเลือกที่ quality สูงสุดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกังวลว่ามันจะกระตุก หรือว่ามันจะค้าง หรือว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับ ให้เราทำการเลื่อนตรงนี้ครับ ตรงกลางก็ได้ครับ อยู่ระหว่าง performance กับ quality ในส่วนของ performance เนี่ยมันก็คือการที่เราจะลดกราฟิกลง เพื่อให้การเล่นมัน smooth ขึ้นครับ สังเกตดีๆ ตรงนี้จะมีเปรียบเทียบให้เราเห็นด้วยนะครับ เลื่อนตรงนี้ไปที่ performance ทุกอย่างมันจะลดลงมาหมดเลยเห็นไหมฮะ แต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเลือกไปที่คำว่า recommend นะครับ สาเหตุที่ผมแนะนำให้เลือกไปที่ recommend ก็เพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกคน ได้ใช้ประโยชน์จากการ์ดจอแล้วก็สเปคคอมของเพื่อนๆ ได้มีประโยชน์สูงสุดนะครับ สามารถทำได้ทุกเกมเลยนะครับ ของผมจะมี FC ยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ในส่วนของ FC ยี่สิบห้า ก็กด Optimize เช่นเดียวกันก็ได้ครับ แล้วตัวโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะทำการจัดการให้ครับ ว่าผมควรจะปรับกราฟิกขนาดไหนนะฮะ ควรจะปิดในส่วนไหน คือตัวโปรแกรมเนี่ยเขาจะจัดการให้ทั้งหมดเลยครับ เราไม่ต้องมานั่งปรับในเกมเองนะครับผม เราสามารถเลือกจากตัวโปรแกรมนี้ได้เลยนะฮะ น้องๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นแล้วกระตุกนะครับ หรือว่าเข้าเกมไม่ได้ ผมแนะนำให้ใช้วิธีนี้ก่อนนะครับ ลองเลือกไปที่ performance ก่อนก็ได้ครับ แต่อย่างที่บอกไปครับว่าหลักๆ เลยเนี่ยผมแนะนำให้กด optimize แล้วทุกอย่างจบเลยครับ หลังจากที่ทำการ optimize หรือเลือกตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการ restart คอมอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผม สาเหตุที่ต้องทำเป็นคลิปออกมานะครับ เพราะว่ามีน้องๆมาถามกันเยอะมากตอนที่ผม stream นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดน้องๆเอาไปทำแล้วนะครับ มันแก้ไขได้หรือแก้ไขไม่ได้ยังไง อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์บอกพี่นะครับ อย่าลืมกดหัวใจ repost คลิปให้ผมด้วยนะครับ